ยังไงเนี่ยอีเจ้ตอนแรกบอกหิวจะเป็นจะตายนี่เขาอุตส่าห์รีบแหกหมีตีลังกาไปตำส้มตำให้กินสุดท้ายแม่งเลี้ยวไปเลยไม่แดกยังไงงง
เออ กูอิ่มไง
อิ่มอะไรอีเจ้
อีกูอิ่มกาแฟกูอิ่มกาแฟ
อะไรอ่ะขายของเก่ง
กาแฟ เออกาแฟปนันชิตากาแฟปนันชิตา
ปนันชิตา
แดกแล้วอิ่มแดกแล้วอิ่ม
กาแฟแค่แก้วเดียวเนี่ยนะกินแล้วอิ่ม แย่งแย่งแม่ง
ซัดเข้าไปได้อีก
หอมอร่อยด้วยถึงว่าข้าวปลาไม่แดก
ไง ไง ไง
แดกแต่กาแฟกล่องละกี่บาทเนี่ย
ไง สองร้อยสี่สิบห้าบาท
สองร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วมันก็หอมอร่อยด้วยขอเลยแล้วกัน
เออ เออ เย็ด
ขอไงขออันนี้ได้ได้แต่กล่องแล้วอันนี้ได้ได้แต่กล่องแล้ว
พูด ยังไม่พูด
เฮ้ยยังไม่หมด
เพชร เพชรเพชรเพชรของกูของกูอีเพชรอีเพชรอีเพชร อีเพชรอีเหี้ยอย่าเพชรอย่าเพชรเอาไปเลยเพชรเอาไปเลยเอาไปเลยเพชรเอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลยใจเย็นๆก่อนคืนก่อนเออเอาไปหมดเลยเพชรหน่อยนึงกินกินกินหอมหวานกินแล้วอิ่มเอาทุกคนเลยอ้าอ้า กูให้มึงไปหมดแล้วนะเพชร
หอมอร่อยไหมเจ๊
หอมใช่ไหมลูก
เลียเลีย
อิ่ม
เราคืนแล้วนะสะอาดแล้วหน้ามึงไงอีเจ๊อันเนี้ยกูขอกูขอ
อิ่มไหมล่ะมึงอิ่มเลย
ที่เจ้น้ำอิ่มเร็วอ่ะเพราะว่าทานตัวนี้ Pananchita Coffee Pananchita Coffee กินกาแฟนี้แล้วอิ่มนาน หกถึงแปด ชั่วโมง กินข้าวได้น้อย ลดการทาน